ช่อง YP สวัสดีครับ เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับผม
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมนำเสนอ Toyota Corona นะผมมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับผมคันนี้ 39,000 บาทนะครับ เป็น Toyota Corona ท้ายโด่งครับผมปี 94 นะครับ เครื่องยนต์ 1,600 cc นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับผม ระบบไฟฟ้านะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างพอใช้ได้นะครับ เลี้ยวไม่ดังนะครับผม แอร์เย็นนะครับ มีเพลงฟังนะครับผมวิ่งทางไกลได้สบายๆเลยนะครับ ภาษี 64 เอกสารชุดโอนมีครบๆนะครับผม พิกัดดูรถอยู่ที่รามอินทรา58 นะครับคันนี้ สีสันโดยรวมแล้วก็ตามอายุการใช้งานนะครับผมไม่น่าเกลียดนะครับ ราคา 39,000 บาทครับผม ภายในเบาะหนังนะครับ สวยงามครับ ห้องเครื่องก็ไม่มีรอยชนหนักนะครับผม เกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้านะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถใส่ตรงถึงเจ้าของได้เลยผมเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะได้ขึ้นมานะครับ เล่มเอกสารมีครบเลยนะครับผม เบอร์ในเล่มไม่ใช่เบอร์เจ้าของนะครับ กรุณาอย่าโทรไปรบกวนเขานะครับผมนี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ